สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดล้มโต๊ะค่ำคืนวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงมีเกมฟุตบอลลงสนามกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะลีกดังของยุโรป comeback กลับมาลงฟาดแข่งกันแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฟุตบอลลาลิก้าสเปนลีกเอิงฝรั่งเศสต่างพร้อมออกลุยในค่ำคืนวันนี้เราคัดเลือกเกมที่น่าสนใจ เก้า คู่มาฝากแฟนฟุตบอลนะครับ ย้ำอีกทีหากใครอยากได้ทีเด็ด วี ไอ พี สามารถตามไปรับได้ในกลุ่มในกลุ่มมีการนำเล่นบอลสดรวมทุกความเด็ดชี้ทางรวยล้มโต๊ะให้คว่ำในบินเดียวครับ เราเดินบอลสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลยนะครับ ย้ำอีกทีฝากกดติดตามช่องทางของพวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลฟุตบอลที่นำมาฝาก วันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ลีกขวัญใจมหาชนออกสตาร์ทกันเกมแรกเป็นการเจอกันระหว่างแชมป์เก่าหงส์แดงลิเวอร์พูลรับการมาเยือนของบอร์นมัธแข่งขันเวลาตีสองผลงาน ห้า เกมหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะไป สาม เกมแล้วก็แพ้ สอง เกมนะครับ เกมล่าสุดก็แพ้จุดโทษให้กับคริสตัลพาเลซหลังเสมอกันในเวลาปกติ สอง ประตูต่อ สอง ในศึกบอลชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์ส่วนฝั่งของบอร์นมัธผลงาน ห้า เกมหลังสุดเดียวพวกเขาชนะเกมเดียว สี่ เกมหลังสุดไม่ชนะใครนะครับแล้วก็เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง นัดล่าสุดก็เสมอกับเลอัลโซเซดัดมา ศูนย์ศูนย์ ส่วนสถิติเจอกัน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นลิเวอร์พูลที่เหนือกว่าชนะไปทั้ง ห้า เกม เกมล่าสุดลิเวอร์พูลชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์ในเกมลีกนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับวันนี้หงแดงลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตก็จะไม่มีไลอันกราเฟนแบร์กกองกลางคนสำคัญนะครับที่ ติดโทษแบนจากการโดนไล่ออกในเกมนัดสุดท้ายของซีซั่นนะครับส่วนโจโกเมส คอนเดอร์แบดลี่สองกองหลังก็สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์มีการบาดเจ็บรบกวนนะครับส่วนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็สภาพกลับมาสมบูรณ์พร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกทั้งตัวจริงตัวสำรองในเกมนัดนี้ครับส่วนฝั่งของบอร์นมัธเนี่ยจะไม่มีตัวเจ็บอย่างลูอิสคุกไลอันคริสตี้รวมไปถึงจัสตินไคเวิร์ดนะครับที่สภาพยังไม่สมบูรณ์ครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นวันนี้การจัดทัพลิเวอร์พูลก็จะวางอาริสันเบเกอร์ยืนเป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมส่วนแผงแบ็กโฟก็น่าจะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้แล้วก็เวอร์กิลฟานไดเหมือนเดิมนะครับส่วนฝั่งซ้ายเป็นมิลอสเคอร์เคสที่จะลงสนามเจอกับทีมเก่าของเขาครับส่วนฝั่งขวาเป็นเชอร์บี้ฟริมปงที่ทำประตูในเกมกับทางคริสตัลพาเลซในคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับส่วนกองกลางเนี่ยก็น่าจะใช้โดมินิกโซโบสไลนะครับจะประสานงานกับอลิซิสแม็กอาริสเตอร์ที่ได้ลงมาเป็นเกมลงเป็นตัวสำรองนะครับในเกมที่แพ้กับคริสตัลพาเลซในคอมมูนิตี้ชิลด์ส่วนอีกหนึ่งคนก็เป็นฟอร์เรนเวียตนะครับเพลย์เมเกอร์ค่าตัวแพงที่ย้ายมาร่วมทีมในซีซั่นนี้ส่วน สาม ตัวรุกก็ยังเป็นโมซาร่าโคดี้กักโปแล้วก็ฮูโกเอคิติเก้นะครับที่ปลดล็อกยิงประตูในเกมล่าสุดที่แพ้ให้กับคริสตัลพาเลซในการดวลจุดโทษมาครับ ส่วนฝั่งของบอลหมัดนะครับก็จะใช้ยอเย่เพทโควิชเป็นผู้รักษาประตูนะครับส่วนแนวรับนี่ปรับเยอะเลยนะครับเพราะว่านอกจากมิลอสเคอร์เคสที่ย้ายไปลิเวอร์พูลแล้วนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างอีลาซาบันยี่รวมไปถึงดีนฮาวเซนก็ย้ายออกทีมเช่นเดียวกันนะครับโดยซาบายี่ก็ย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงส่วน เฮาเซนก็ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับทำให้การจัดทัพของอาโดนีอีลาโอล่าก็จะวางอดัมสมิธเป็นแบ็ค ขวานะครับส่วนคู่เซนเตอร์ฮาฟก็จะ เป็นทาง ยูเลียนอาราโฮนะครับแล้วก็มาโกสเซเดซี่กองหลังเลือดอาร์เจนตินาส่วนซ้ายก็เป็นตัวใหม่อย่างอาเดียนซอฟเฟิร์ดนะครับส่วนกองกลางก็เป็นเดวิดบรูคส์ฟิลิปเบลลิงแล้วก็ไทเลอร์อดัมนะครับส่วนสามกองหน้าก็ยังเป็นมาคัสทราเวเนียอองตัวเซเมนโยแล้วก็เอวานิซอนนะครับก่อนเกมลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นต่อเยอะเลยนะครับต่อถึงลูกครึ่งควบสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกนะครับผมจะมองว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเนี่ยก็น่าจะเน้นเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของเกมรุกเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าค่อนข้างจัดจ้านแล้วก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องแทบทุกนัดนะครับปัญหาเดียวของลิเวอร์พูลนั่นก็คือเกมรับแต่เมื่อไปดูบอลหมัดนี่แย่ยิ่งกว่านะครับเพราะว่าเกมรับที่เคยเป็นจุดแข็งของพวกเขาเนี่ยย้ายออกจากทีมไปถึงสามคนนะครับแถมผู้รักษาประตูอย่างเกป้าก็ย้ายไปอยู่กับทางอาร์เซนอลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้แผงแนวรับเนี่ยมีการปรับทั้งหมดเลยนะครับรวมไปถึงผู้รักษาประตูก็อาจจะทำให้เกมรับยังคงมีปัญหาเห็นได้ชัดในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาพวกเขาเสียประตูแทบทุกนัดเลยนะครับดังนั้นผมจะมองว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะการเล่นในบ้านนี่จัดจ้านอยู่แล้วนะครับถ้าบรรดากองหน้าไม่ใช้โอกาสเปลืองแล้วก็กองหลังเนี่ยพลาดง่ายๆแบบหมูหกนะครับผมจะมองว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าแล้วก็จะถล่มเอาชนะบอลหมัดเรียกความมั่นใจในเกมเปิดซีซั่นได้สำเร็จครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่หงแดงจะชนะสามประตูต่อหนึ่งพร้อมกับมองไปที่สกอร์สูงครับ คู่ต่อมาเป็นศึกบอลลาลิก้าสเปนครับเป็นการเจอกันระหว่างจิโรนาพบกับราโยบาเยกาโนแข่งขันเวลาเที่ยงคืน ผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของจิโรนาผลงานภาพรวมทั้งเกมอุ่นเครื่องนะครับก็เก็บชนะได้สองครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองครั้งเกมล่าสุดก็แพ้ให้กับนาโปลีมาสามประตูต่อสองนะครับส่วนฝั่งของลาโยบาเยกาโนผลงานห้าเกมหลังสุดก็ถือว่าใช้ได้นะครับชนะไปสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวล่าสุดก็อุ่นเครื่องเอาชนะซันเดอร์แลนด์มาสามประตูต่อสองส่วนสถิติการเจอกันห้าเกมหลังสุดนะครับก็เป็นฝั่งของจิโรนาเจ้าบ้านที่ชนะไปสามครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งครับก็คือเกมล่าสุดที่ลาโยบาเยกาโนชนะไปสองประตูต่อหนึ่งไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับจิโรนาก็จะยังคงไม่มีริคคอร์ดอาเตโรอีวานมาตินดอนนี่ฟันเดอะเบกแล้วก็อาเบลลุยส์นะครับที่ยังเจ็บพักยาวอยู่ ส่วนฝั่งของราโยบาเยกาโนก็จะไม่มีแค่อับดุลมูนินคนเดียวที่เจ็บนะครับส่วนการจัดทัพในจิโรนาก็จะมีวิกตอร์เฮสนะครับกองหลังที่ย้ายมาจากแมนซิตี้ประสานงานกับทางเดเลบรินแล้วก็อเล็กวิเซลที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในซีซั่นนี้นะครับส่วนกองกลางเหมือนเดิมใช้จอห์นโซลิสแล้วก็ยันเกลเอเรรานะครับสามตัวรุกเป็นวิกตอร์ซีการคอฟยาเซอร์อาสปิยาแล้วก็ตัวใหม่ถอดด้ามอย่างโทมัสเรอมานะครับกองหน้าเป็นโบยันมิลอฟกี้ส่วนฝั่งของลาโยบาเยโกโน่เนี่ยก็มีหลุยฟิลิเป้รวมไปถึงฟองฟอร์ลองเลยจูนนะครับดูแลเกมรับส่วนกองกลางก็เป็นตัวเก่งอย่างไอริสปาลาซอนออสการ์วาเลนตินแล้วก็ปาเตซิสนะครับส่วนสามกองหน้าเป็นอูไนโลเปสลันดี้เอนเตกาแล้วก็จอร์จเดฟรูเต้นะครับก่อนเกมจิโรนาต่อ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า นะครับก็ต้องบอกว่าซีซั่นนี้จิโรนามีการปรับโฉมใหม่อยู่พอสมควรนะครับแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านขณะที่ราโยบาเยกาโนแม้ในช่วงหลังฟอร์มจะดีนะครับในเกมอุ่นเครื่องแต่สิ่งหนึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าเกมรับพวกเขายังคงมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับขณะที่การที่การที่ฝั่งจิโรนาได้วิกตอร์เฮสมาร่วมทีมก็น่าจะทำให้เกมรับค่อนข้างที่แน่นปึกขึ้นนะครับส่วนตัวรุกได้เลอมามาก็ทำให้ความเก่าประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นในเกมดูแล้วเกมนี้สามารถออกได้สามหน้าเลยนะครับแต่ผมยังมองว่าจิโรนาในบ้านนัดแรกมีลุ้นเบียดเข้าวินเหนือราโยบาเยกาโนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่จิโรนาจะชนะ สองหนึ่ง พร้อมกับสกอร์สูงครับ คู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างบียาเรอัลเจอกับน้องใหม่เรอัลโอเบียโดแข่งขันเวลาตีสองครึ่งครับไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดของบียาเรอัลก็ต้องบอกว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับชนะเกมเดียวส่วนที่เหลือเนี่ยเสมอสองและก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดก็แพ้กับแอสตันวิลล่ามา สองศูนย์ ครับส่วนฝั่งของเรอัลโอเบโดผลงานห้าเกมหลังสุดชนะเกมเดียวที่เหลือก็เสมอไปสามแพ้หนึ่งนัดล่าสุดก็ลงอุ่นเครื่องนะครับเสมอกับเลกาเนตมาแบบไร้สกอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนสถิติเจอกันห้าเกมหลังสุดเนี่ยเป็นบีเรลที่ชนะไปสองครั้งส่วนที่เหลือสามครั้งเสมอกันแล้วก็เป็นการเสมอด้วยสกอร์เดียวกัน ศูนย์ศูนย์ ทั้งสามนัดนะครับเกมล่าสุดก็เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับบียาเรอัลวันนี้ไม่มีวิลลี่กัมบัวยารวมไปถึงลอแกนคอสตานะครับสองกองหลังที่ยังเจ็บอยู่ส่วนเลอัลโอเบียโดไม่มีอาวาโรเลมอสที่เจ็บรวมไปถึงเดวิดคอสเตสนะครับที่ติดโทษแบนจากซีซั่นที่ผ่านมาครับส่วนการจัดทัพของฝั่งทางบียาเรอัลนะครับแนวรับก็จะมีตัวหลักอย่างควนฟอยซานติเอโกมูริโนแล้วก็ราฟามาตินเหมือนเดิมนะครับส่วนกองกลางก็เป็นคู่เดิมครับดานิปาเรโคกับซานติโคเมซาน่านะครับส่วนสามตัวรุกเป็นเยอรมีปิโยอาโยเซเปเรสแล้วก็นิโคลัสเปเป้ครับ ส่วนฝั่งของเรอัลโอเบียโดก็จะมีออยเลอร์ลู เอนโก ดานี่คาโวนะครับดูแลเกมรับกองกลางก็เป็นวาเซชิโบซานติกาโซล่านะครับกองกลางตัวเก่าวัยสามสิบเก้าปีก็จะได้ comeback กลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งรวมไปถึงทางอิยาชิราส่วนสามกองหน้าเป็นแบนดอนโดมิงเกสโซโลมอนลอนดอนนะครับดาวยิงตัวเก่าวัยสามสิบห้าปีแล้วก็ลูก้าอีลิชครับก่อนเกมบียาเรอัลเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งแล้วก็หนึ่งลูกซึ่งบียาเรอัลเนี่ยฟอร์มในบ้านพวกเขาจัดจ้านอยู่แล้วนะครับแม้ว่าซีซั่นนี้พวกเขาจะมีการขายอเล็กซ์บาเอนา playmaker ตัวเก่งเนี่ยไปให้กับทาง ตามีแอตเลติโกมาดริดนะครับส่วนตัวที่เหลืออยู่ก็ล้วนเป็นตัวหลักจากซีซั่นที่แล้วนะครับภาพรวมผมยังมองว่าบียาเรอัลเหนือกว่าเยอะทั้งในเรื่องของการเล่นในบ้านรวมไปถึงประสบการณ์ในลีกสูงสุดรวมไปถึงความจัดจ้านต่างๆในเกมรุกนะครับขณะที่เรอัลโอเบียโดเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมายังขาดประสบการณ์แล้วก็เกมรับยังคงมีปัญหาเล็กๆน้อยๆดังนั้นผมมองว่าวันนี้บียาเรอัลไม่พลาดครับจะเก็บสามแต้มด้วยการเอาชนะเรอัลโอเบียโดไปแบบนิ่มๆสองประตูต่อศูนย์ให้เลือกเชียร์เบียเรอัลพร้อมกับสกอร์ต่ำครับ ข้ามไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นการเจอกันระหว่างแลนส์พบกับโอลิมปิกมาร์เซย์กันครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของแลนส์ห้าเกมหลังสุดแพ้เกมเดียวสี่เกมหลังสุดไม่แพ้ใครชนะหนึ่งแล้วก็เสมอสามนัดนะครับล่าสุดก็เพิ่งลงอุ่นเครื่องเสมอกับเจนัวมา สองสอง ส่วนฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซย์ผลงานห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครครับชนะไปสองแล้วก็เสมอสามนัดล่าสุดก็ชนะแอสตันวิลล่ามาสามประตูต่อหนึ่งส่วนสถิติเจอกันห้าเกมหลังสุดนะครับก็เป็นฝั่งของทางแลนส์นะครับที่ชนะไปได้หนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งส่วนที่เหลือสามครั้งก็เป็นชนะของโอลิมปิกมาร์เซย์เกมล่าสุดมาร์เซย์ชนะไปสี่ประตูต่อสองในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับแลนส์ก็จะไม่มีตัวที่เจ็บพักยาวก่อนหน้านี้อย่างลิดิยองบาซิเออร์แล้วก็อาร์ดิอูไซดูที่ยังเจ็บนะครับส่วนฝั่งของมาร์เซย์ไม่มีอีกอร์ไปเซาที่ยังเจ็บรวมไปถึงฟาคุนโดเมดิน่าที่ติดแบนจากซีซั่นที่ผ่านมานะครับส่วนการจัดทัพของแลนส์ก็จะมีบริสแซมบ้าแล้วก็เจอร์มี่แจ็คเก้นะครับที่คอยดูแลเกมรับกองกลางก็เป็นพวกเซโก้โฟโฟน่าแล้วก็พีเซมิสตอฟฟลังคลอฟสกี้นะครับโดยจะปั้นเกมให้คู่กองหน้าอย่างมุซ่าทามารีแล้วก็โมเมดมีเตนะครับส่วนฝั่งของทาง โอลิมปิกมาร์เซย์ก็จะมีเลโอนาร์โดบาเรดีนะครับที่จะคอยดูแลเกมรับเหมือนเดิมนะครับส่วนกองกลางก็ตัวเก่าครับปีแอร์เอบีฮอยแบกอังเดียนอาร์บีโอแล้วก็อังเดรโกเมสนะครับอดีตดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนกองหน้าก็เป็นเมสันกินวูดนะครับอาร์มีนกุริรีแล้วก็ปีแอร์อาบริกโอบาเปยองครับก่อนเกมโอลิมปิกมาร์เซย์บุกมาต่อ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า นะครับแม้ว่าชื่อชั้นของทั้งคู่จะแตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งเลยก็คือแลนส์เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยเป็นทีมสไตล์คล้ายกันนะครับก็คือเป็นเกมบุกทั้งคู่แต่อย่างไรก็ตามเมื่อไปวัดผู้เล่นปอนต่อปอนก็ต้องยอมรับเลยนะครับชั่วโมงนี้เกม บุกของทางโอลิมปิกมาร์เซยค่อนข้างที่ร้อนแรงโดยเฉพาะฟอร์มของเมสันกรีนวูดกำลังขึ้นหม้อเลยนะครับแถมมีปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองเป็นตัวสนับสนุนด้วยดังนั้นผมยังมองว่าเกมนี้มาร์เซยเกมรุกจัดจ้านจริงๆครับแล้วก็น่าจะมีหมัดเด็ดหมัดเด็ดมากพอนะครับในการบุกมาเอาชนะแลนได้สำเร็จครับวันนี้ให้เลือกเชียร์มาร์เซยจะบุกมาชนะ สองหนึ่ง พร้อมกับสกอร์สูงนะครับข้ามไปที่ศึกบอลิก้าของโปรตุเกสกันบ้างเป็นเกมระหว่าง เอ วี เอส เจอกับคาซาเปียแข่งขันเวลา สามทุ่มครึ่งครับไปดูผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมไปที่ฝั่งของ เอ วี เอส ผลงาน ห้า เกมหลังสุดนี่โอ้โหต้องบอกว่าไม่ดีเลยนะครับเสมอ สาม แล้วก็แพ้ สอง นัดล่าสุดนัดเปิดหัวเนี่ยพวกเขาก็แพ้ให้กับอารัวก้ามา สาม ประตูต่อหนึ่งส่วนฝั่งของคาซาเปียผลงาน ห้า เกมหลังสุดในชนะเกมเดียวนะครับนอกนั้นก็แพ้ สาม นัดเสมอ สาม นัดนะครับแล้วก็แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดก็เปิดหัวในศึกบอลลีกของโปรตุเกสนะครับแล้วก็แพ้ให้กับแชมป์เก่าอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนไป สองศูนย์ ส่วนสถิติเจอกันทั้งคู่เนี่ยเจอกันมา สอง ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกัน สอง ครั้งด้วยสกอร์เดียวกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับข้ามไปในเรื่องของ ตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับทั้งสองทีมไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะครับ เอ วี เอส ก็จะมีคริสเตียนดาวินิชรวมไปถึงอาเดอรันซานโตสดูแลเกมรับนะครับกองกลางก็เป็นอังเดลอัลโกเบียแล้วก็เปโดริมากองหน้า สาม คนเป็นตุนเดอากินโซล่าลาฟาเอลบาโบซาแล้วก็เอ็ดสันมูคูเอนานะครับ โดยจะสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างจอร์ดี้เอสโคบาส่วนฝั่งของคาซาเปียแนวรับ สาม คนก็จะเป็นดูเบรเซอร์ซอมบ้าโจเซฟฟอนเต้แล้วก็ชูอัลกุลาดนะครับกองกลางคู่เป็นลาเฟลบริโตแล้วก็ยาซิลอุกคิวส่วน สาม ตัวรุกกองหน้าเป็นเคเลียนเอนโซนาคาเซียโนแล้วก็เจเรมี่ลิโวรันนะครับภาพรวมเกมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สูสีครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟอร์มการเล่นหรือว่าผลงานในช่วงหลังนะครับซึ่งผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่ วัดกันในเรื่องของความคมแล้วก็ความผิดพลาด ของผู้เล่นกันมากกว่านะครับดังนั้นเกมนี้มันออกได้สามหน้าจริงๆถ้าจะให้เลือกเชียร์ผมมองว่าคาซาเปียยังมีในเรื่องของความเก่าแล้วก็มีเกมที่พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ด้วยนะครับส่วนเกมที่ผ่านมาพวกเขาก็ยันกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็แพ้เพียงแค่สองประตูดังนั้นผมยังมองว่าในเรื่องของเกมรับพวกเขายังน่าไว้ใจได้อยู่ขณะที่เกมรุกของ เอ วี เอส ก็ไม่ได้ดุดันแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นนะครับแถมเกมรับยังมีรอยรั่วให้เจาะอยู่ดังนั้นผมยังมองว่าเกมนี้ถ้าจะให้เลือกเชียร์ให้เลือกเชียร์ไปที่คาซาเปียทีมเยือนดีกว่าครับโอกาสที่จะบุกมาเก็บหนึ่งหรือสามแต้มมีสูงแต่ผมว่าถ้าเกมบุกเข้าฝักหน่อยหรือว่าใช้โอกาสไม่เปลืองโอกาสถึงสามแต้มมีสูงมากกว่าครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่คาซาเปียจะบุกมาชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงครับข้ามไปที่ฟุตบอลนอร์เวย์เอเลเตเชเรียนนะครับเกมระหว่างสตอมก็อตเซตเจอโบโดกริมแข่งขันเวลาเที่ยงคืนครับ ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของทางเจ้าบ้านกันก่อนนะครับ Storm g o s s e t ผลงาน ห้า เกมหลังสุดเนี่ยชนะเกมเดียวนะครับนั่นก็คือเกมล่าสุดที่พลิกล็อกเอาชนะเฮาเกซุนมา สองศูนย์ นะครับส่วนที่เหลือพวกเขาแพ้รวด สี่ นัดส่วนฝั่งของโบโดกริมก่อนหน้านี้ชนะมา สี่ เกมรวดนะครับก่อนที่จะสะดุดเสมอกับทอมโซ่ หนึ่งหนึ่ง ในเกมล่าสุดนะครับส่วนสถิติเจอกัน ห้า เกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งของ Storm g o s s e t ที่ชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับส่วนที่เหลือ สี่ ครั้งนี่เป็นชัยชนะของโบโดกริมทั้งหมดล่าสุดโบโดกริมก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นทั้งคู่ไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับฝั่งของ Storm g o s s e t ก็จะมีเยสเปอร์ทาเย่กุสตาฟวอลสวิกนะครับดูแลเกมรับกองกลางก็เป็นเฮอร์มันสเตนเกลแล้วก็เฟเดริกอันเดียแล้วก็โยฮานบัคเคโดยสามกองหน้าเป็นกุสตาฟวิกไฮอาลีคอนเต้แล้วก็มาโกฟราจีเหมือนเดิมส่วนฝั่งของโบโดกริมก็มีไฮเตมอาเลซามีแล้วก็โอดินบิยอทอฟนะครับที่คอยดูแลเกมรับเป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟกองกลางเหมือนเดิมครับพาทริกเบิร์กอุลลิกซอเดตแล้วก็ฮาคานเอฟเยนคอยปั้นเกมให้บรรดากองหน้าอย่างเยนเฮาเก้แคสเปอร์ฮอกแล้วก็อีซักมาต้าคอยไล่ล่าตาข่ายครับภาพรวมเกมนี้ผมมองว่าโบโดกริมค่อนข้างที่จะเป็นต่อเยอะเลยทีเดียวนะครับต้องยิงสองประตูเป็นอย่างน้อยถึงจะได้ฮาเฮกันดังนั้นผมยังมองว่าแม้ว่าสตอมกอตเซตฟอร์มในช่วงหลังโดยเฉพาะเกมล่าสุดจะเก็บสามแต้มได้แต่ว่าคุณภาพของโบโดกริมชั่วโมงนี้โหดดุดันจริงๆโดยเฉพาะเกมรุกนะครับถ้าเข้าฝักไม่ใช้โอกาสเปลืองผมยังมองว่าวันนี้โบโดกริมไม่น่าพลาดสามแต้มนะครับเพราะว่าถ้าเขาชนะพวกเขาก็จะทำแต้มไปทาบจ่าฝูงอย่างไวกิ้งทันทีดังนั้นภาพรวมเกมนี้ผมมองว่าโบโดกริมเหนือกว่าเยอะแล้วก็จะเอาชนะสตอมกอสเซตไปแบบเบาๆครับสองประตูต่อศูนย์ให้เลือกเชียร์โบโดกริมพร้อมกับสกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อมานะครับเป็นเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นการเจอกันของนอร์ทเยลันเจอกับโคเปนเฮเกนนะครับนอร์ทเยลันอันดับสิบเอ็ดส่วนโคเปนเฮเกนเนี่ยเป็นจ่าฝูงแข่งขันเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีครับไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือฝั่งของทางนอร์ทเยลันผลงานห้าเกมหลังสุดไม่ดีเลยครับชนะไปสองแล้วสามเกมหลังสุดแพ้รวดครับเกมที่ผ่านมาก็เพิ่งแพ้กับซิเคบอกมาสี่ประตูต่อสอง ส่วนฝั่งของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนผลงานห้าเกมหลังสุดยังร้อนแรงนะครับชนะไปอีกสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนัดล่าสุดก็เอาชนะเมาโมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกไปถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับขณะที่ผลงานในลีกของพวกเขาก็ยังจัดจ้านอยู่นะครับแม้ว่าจะแพ้ในเกมล่าสุดส่วนที่เหลือก็ชนะรวดเลยนะครับ ไปดูในเรื่องของสถิติเจอกันห้าเกมหลังสุดนะครับก็เป็นฝั่งของ ทางนอร์ทแลนด์ที่ชนะไปได้หนึ่งครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งส่วนที่เหลือสามครั้งเป็นชัยชนะของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนล่าสุดโคเปนเฮเกนก็ชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับฝั่งของนอร์ทแลนด์ก็จะวางโทเบียสซันสวิกอ่าโทเบียสซาวคริสนะครับรวมไปถึงโนอามาร์คมันดูแลเกมรับกองกลางก็เป็นมาร์คบรินนิคลัสรักยาแล้วก็คาเลบเยเรนยี่นะครับส่วนกองหน้าใช้ซันเดย์เอเกรี่แล้วก็ปรินจูเนียร์รวมไปถึงปีเตอร์บัตเทลเซนส่วนโคเปเกนก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับกลุ่มหลังตัวหลักอยู่กันครบแนวรับก็มีเพนเตลิส ฮัตซิเดียกอสแล้วก็กาเบรียลเปเดล่ากองกลางก็เป็นลูคัสเลลาเกอร์แล้วก็แม็กซ์นูตเมียซันส่วนสามกองหน้าเหมือนเดิมครับยูซูฟามูโกโกโมเมดเอลยูนุซี่แล้วก็อันเดรียสคอร์เนลิอุสนะครับก่อนเกมโคเปเกนเป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า ผมจะมองว่าโคเปเกนเหนือกว่าเยอะทุกกระบวนท่านะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานในลีกรวมไปถึงในเรื่องของฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนะครับซึ่งต้องบอกว่านอร์ทแลนด์นอกจากฟอร์มจะห่วยแล้วต้องบอกว่าเกมรับของพวกเขามีปัญหาเพียบเลยนะครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาโดนคู่แข่งยิงไปถึง สิบเอ็ด ประตูด้วยกันครับดังนั้นเกมนี้ผมยังมองว่าเกมบุกของโคเปเกนค่อนข้างที่จะดุดันแล้วก็ไม่น่าจะพลาดสามแต้มแล้วก็จะบุกไปเอาชนะทางนอร์ทแลนด์ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งให้เลือกเชียร์ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนแล้วก็มองไปที่สกอร์สูงครับคู่ต่อมาเป็นศึกฟุตบอลฟินแลนด์ไวคาลิก้าเป็นเกมระหว่างกานิสตันเฮลซิงกิเจอกับแวสซ่า วี พี เอส นะครับแข่งขันเวลาสี่ทุ่มโดยเฮลซิงกิอันดับหกแล้วก็แวสซ่าอันดับแปดของตารางคะแนนนะครับไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของทางกานิสตันผลงานห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองล่าสุดก็สามารถเอาชนะมาริฮามา ห้าสอง ส่วนฝั่งของแวสซ่านะครับผลงานห้าเกมหลังสุดเดี๋ยวต้องบอกว่าไม่ชนะใครเลยแล้วก็ไม่ชนะใครมาเก้าเกมแล้วนะครับโดยเป็นการเสมอสามแล้วก็แพ้สองนัดในเกมล่าสุดล่าสุดก็แพ้ชนะ จู เอ็น เจ เค มา สองหนึ่ง ส่วนสถิติเจอกันนะครับทั้งคู่เสมอกันเกมเดียวส่วนที่เหลือก็เป็นชนะของทางกานิสตันสองครั้งแล้วก็เป็นทางแวสซ่าอีกสองครั้งครับเกมล่าสุดเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับกานิสตันไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพก็จะยึดผู้เล่นตัวหลักๆชุดเดิมๆมีทางจูฮานี่โอยาล่าแล้วก็ลาชิจีนานูนะครับดูแลเกมรับกองกลางก็เป็นฮาเมดคาบาซี่แล้วก็มาเทียสลิตารีนะครับส่วนสามกองหน้าเป็นโจคิมโลตาเนนอานีเซตโออูล่าแล้วก็อาตูอาตาร่านะครับส่วนฝั่งของแวสซ่า วี พี เอส ก็จะมีทางมิก้านิมี่กับเปโดจัสซินเนียโนนะครับดูแลเกมรับเหมือนเดิมกองกลางก็เป็นยาซินเอลโออุดกี้ โปสเปอร์อาเฮียบูแล้วก็วิลเลียมวิลสันนะครับส่วนกองหน้าเป็นไมซ่าฟอลแล้วก็นิโคลัสเซเตอูเหมือนเดิมก่อนเกมกานิสตันต่อ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมจะมองว่ากานิสตันฟอร์มในบ้านนี่ไว้ใจได้นะครับประกอบกับในช่วงหลังแวสซ่าฟอร์มไม่ดีเก้าเกมหลังสุดเดี๋ยวพวกเขาต้องบอกว่าไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็โดนคู่แข่งถลุงไปถึงสิบห้าประตูดังนั้นวันนี้กาสตันอากานิสตันเหนือกว่าเยอะแล้วก็น่าจะเฉือนเอาชนะไปได้อย่างหวุดหวิดครับวันนี้ให้เลือกเชียร์กานิสตันเจ้าบ้านชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงครับข้ามไปที่ฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกครับเป็นเกมระหว่างกาลาตาสลายเจอกับน้องใหม่ฟาติคารากัมลุกนะครับแข่งขันเวลาตีหนึ่งครึ่ง ไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับกาลาตาสลายวันนี้ก็จะกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งผลงานห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปสี่เสมอหนึ่งเกมล่าสุดเปิดหัวในลีกพวกเขาก็เอาชนะการเสียเทปไปสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฝั่งของน้องใหม่ฟาติผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสามแล้วก็แพ้สองนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะเบเดมาสปอร์มาสามประตูต่อหนึ่งครับส่วนสถิติเจอกันห้าเกมหลังสุดนะครับก็เป็นฝั่งของกาลาตาสลายที่ชนะไปสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นฟาติที่ชนะหนึ่งครั้งล่าสุดกาลาตาสลายชนะไปสามประตูต่อสองครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับกาลาตาสลายก็ต้องรอเช็คความฟิตของกองหน้าตัวเก่งอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับว่าจะฟิตพร้อมลงสนามในเกมนัดนี้หรือเปล่านะครับส่วนฟาติคารากุม รุกก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพน่าจะยึดผู้เล่นตัวหลักชุดเดิมๆนะครับส่วนการจัดทัพกาลาตาสลายก็จะมีเดวิสันซานเชสอับดุลเคริมบาดักซี่แล้วก็เลนันซันไลนะครับดูแลเกมรับกองกลางก็เป็นมาริโอเลมิน่าแล้วก็ลูคัสเตเดล่าคอยตัดเกมนะครับสามตัวรุกเป็นเลรอยซาเน่กาเบียลซาร่าแล้วก็ยูนิสอากุลครับโดยมีบาลิสยูมาสคอยยืนเป็นหัวหอกตัวเป้าส่วนฝั่งของฟาติก็จะมีปาป้าจิโบบอจจี้แล้วก็เยกิตเดมี่นะครับดูแลเกมรับกองกลางก็มีอาติคานกันคายาดาเนียลจอห์นสันแล้วก็มาริอุสโดคอยขับเคลื่อนเกมให้กองหน้าอย่างเจ้าคามาโช คักตันกูปุสแล้วก็เวสลี่โมลาเลสนะครับก่อนเกมกาลาตาสลายต่อลูกครึ่งควบสองนะครับผมจะมองว่าเกมบุกของกาลาตาสลายดุดันอยู่แล้วครับวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยถ้าไม่ใช้โอกาสเปลืองแล้วก็เกมรับเล่นพลาดง่ายๆพวกเขายังเหนือกว่าฟาติเยอะแล้วก็จะเอาชนะไปแบบไม่ยากเย็นวันนี้ให้เลือกเชียร์กาลาตาสลายชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงนะครับนี่เป็นข้อมูลฟุตบอลทั้งเก้าคู่ที่นำมาฝากกันไปย้ำกันอีกทีครับไปเริ่มกันที่เกมระหว่างลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธเวลาตีสองก่อนเกมลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งควบสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกให้เลือกเชียร์ลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงเกมลาลิก้าสเปนจิโรนากับราโยบาเยกาโนเวลาเที่ยงคืนก่อนเกมจิโรนาต่อเสมอ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า ให้เลือกเชียร์จิโรนาจะชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่างบียาเรอัลกับเรอัลโอเบียโดแข่งขันเวลาตีสองครึ่งก่อนเกมบียาเรอัลต่อลูกควบลูกครึ่งลูกครึ่งแล้วก็หนึ่งลูกให้เลือกเชียร์บียาเรอัลชนะ สองศูนย์ พร้อมสกอร์ต่ำลีกเอิงฝรั่งเศสแลนกับมาร์เซยเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีก่อนเกมมาร์เซยต่อ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า ให้เลือกเชียร์มาร์เซยจะบุกไปชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูง เกมลีก้าของโปรตุเกสนะครับ เอ วี เอส เจอคาซาเปียเวลา สามทุ่มครึ่งก่อนเกม เอ วี เอส ต่อเสมอแล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า ให้เลือกเชียร์คาซาเปียชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงเกมนอร์เวย์เอเลเตเชเรียนสตัมก็อตเซตเจอโบโดกริมเวลาเที่ยงคืนก่อนเกมโบโดกริมต่อลูกครึ่งแล้วก็ลูกครึ่งควบสองให้เลือกเชียร์โบโดกริมชนะ สองศูนย์ พร้อมสกอร์ต่ำเกมเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนอร์ทเยรันกับโคเปนเฮเกนเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีก่อนเกม เอฟ ซี โคเปนเฮเกนต่อ ศูนย์จุดห้า ก็ ศูนย์จุดสองห้า ให้เลือกเชียร์โคเปนเฮเกนชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงฟินแลนด์ไวคาลิก้ากานิสันเฮลซิงกิเจอเวสซ่า วี พี เอส เวลา สี่ทุ่มก่อนเกมกานิสตันเฮลซิงกิต่อ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า ให้เลือกเชียร์กานิสตันชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงคู่สุดท้ายตุรกีซุปเปอร์ลีกกาลาตาซารายเจอฟาติคารากัมรุกเวลาตีหนึ่งครึ่งก่อนเกมกาลาตาซารายต่อลูกครึ่งควบสองให้เลือกเชียร์กาลาตาซารายชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงนะครับส่วนหนึ่งคู่ที่ฝากให้เชียร์เน้นๆวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลที่เจอกับบอร์นมัธเวลาตีสองก่อนเกมลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งควบสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกให้เลือกเชียร์ลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงนี่เป็นข้อมูลฟุตบอลที่นำมาฝากกันนะครับหากใครอยากได้ทีเด็ด วี พี แค่ตามไปรับได้ในกลุ่มในกลุ่มมีการนำเล่นบอลสดรวมทุกความเด็ดชี้ทางรวยลมโตให้ความในบินเดียวเราเดินมาสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลยนะครับไปตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่าลืมกดติดตามช่องทางพวกเราไว้ด้วยทุกแพลตฟอร์มแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ